ความตั้งใจนะความตั้งใจของพระเถระโดยเฉพาะก็คือหลวงพ่อพระราชยานกวี ที่ท่านมีความมุ่งมั่นว่าท่านจะต้อง ตั้ง โรงเรียนบาลีนี้แล้วก็ ทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้แล้วหลังจากนั้นก็ได้ เรียกว่า มีความ ก้าวหน้าเจริญมาเรื่อยๆแต่ว่าปัจจุบันนี้ดีดีขึ้นมากแล้วนะเพราะว่ากุฏิก็มีเพียงพอห้องพักมีเพียงพอ ปัจจัยความ สะดวกอย่างอื่นก็มีมากแล้วเช่นอาคารเรียนอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่ามั่นคง เวลาจะประชุมกันอะไรกันนี่ก็มีศาลาที่ประชุมหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆก็ รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างจะสะดวกแล้วนะ กุฏิก็มีห้องพักเฉพาะรูปแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนๆฉลองเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงคุณูปการะของ บูรพาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่มาแล้วก็หลวงพ่อมาหรือ ญาติโยมที่ให้การสนับสนุนมาตลอด